มีประวัติยาวนานหลายร้อยปีเลยนะครับ เข้าไปในอุโบสถในวิหารแล้วเนี่ยโอ้โหกว่าจะมองขึ้นไปนี่เรียกว่าเงยคอนะครับเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับจะมีศาลเจ้าเก่าๆอันนึงนะครับอันนั้นก็เรียกว่าเสี่ยงเซียมซีได้สุดยอดครับเสี่ยงเซียมซีที่ไหนวัดไหนดีที่สุดในช่วงนี้ สวัสดีครับโหรเอกกูรูโหรครับ by มู studio ครับวันนี้นะครับโหรเอกอยากจะมาพูดถึงเรื่องของเสี่ยงเซียมซีครับใครชอบเสี่ยงเซียมซีบ้างไหมครับใครที่ไปวัดต่างๆนะครับบางทีไปดูแล้วไปเสี่ยงแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะวัดไหนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความฮิตหรือความนิยมในการเสี่ยงเซียมซีมากที่สุดนะครับจริงๆแล้วนะครับวันนี้อยากจะบอกถึงวัดวัดหนึ่งครับเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานหลายร้อยปีเลยนะครับนั่นก็คือวัดพนัญเชิงนะครับในภาษาจีนนะครับในโบราณนี่เขาจะเรียกว่าซัมเปากงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวัดที่กษัตริย์ทุกพระองค์นะครับที่อยู่ตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์เป็นต้นมานะครับต้องเข้าไปกราบไปไหว้นะครับและก็เป็นตำนานเลยนะครับว่าใครที่ได้ไปเสี่ยงเซียมซีที่วัดพนัญเชิงแล้วนี่นะครับจะมีความแม่นยำมากๆนะครับเพราะว่าหลวงพ่อโตนะครับที่เราเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพระที่องค์ใหญ่มากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในอุโบสถในวิหารแล้วเนี่ยโอ้โหกว่าจะมองขึ้นไปนี่เรียกว่าเงยคอนะครับเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับกว่าจะเห็นพระพักตร์ของท่านนะครับเราจะเห็นได้ว่าในพระพักตร์ของท่านเนี่ยจะมีแววตาแห่งความเมตตานะครับแต่มีความเขาเรียกว่าปล่อยวางและปลงนั่นคือเป็นสัญลักษณ์นะครับในการที่เรามีความทุกข์ใจใครที่มีความทุกข์ใจยิ่งในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะครับเงินทองไม่ค่อยเข้ากระเป๋าลองไปไหว้ดูนะครับแล้วไปลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับอธิษฐานจิตต่อท่านนะครับเมื่ออธิษฐานจิตเสี่ยงเซียมซีแล้วนะครับก็ให้ใช้นะครับเขาเรียกว่าไม้คู่นะครับให้ลองเสี่ยงดูว่าสมมติว่าเราได้เบอร์อะไรแล้วเนี่ยให้นะครับอธิษฐานต่อหลวงพ่อโตว่าเนี่ยหนูได้เบอร์สิบห้าไม่ทราบว่าจะเป็นเบอร์ที่หลวงพ่อตั้งใจจะบอกอะไรกับหนูหรือเปล่านะครับแล้วก็ให้โยนไม้สองไม้เนี่ยนะครับเป็นไม้คู่ๆบอกว่าให้คว่ำอันนึงหงายอันนึงนะครับแล้วจากนั้นเราก็โยนไปเลยครับถ้าเกิดเป็นคว่ำอันนึงหงายอันนึงแปลว่าเบอร์สิบห้าใน เซียมซี นั้นน่ะคือเบอร์ที่ใช่นะครับท่านอยากจะแนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นคว่ำคว่ำทั้งสองอันหรือเป็นหงายหงายทั้งสองอันนะครับเราก็อธิษฐานใหม่ครับบอกว่าจะขอเสี่ยงทายอีกสักสองครั้งนะครับว่าใช่เบอร์สิบห้าหรือเปล่าถ้าเกิดว่าในทักทุกสามครั้งเนี่ยออกมาเป็นคว่ำๆเลยง่ายๆคุณก็จะต้องเสี่ยงเซียมซีใหม่เลยครับเสี่ยงใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้เลขใหม่แล้วก็ทำทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับจนกว่าจะได้คว่ำกับหงายแปลว่านั่นคือเลขที่หลวงพ่อท่าน อยากจะให้สื่ออะไรกับคุณนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลานะครับในการที่จะเดินทางไปถึงอยุธยานะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือย้อนไปสมัยต้นรัตนโกสินทร์เลยนะครับรัชกาลที่สามครับท่านก็ได้สร้างวัดอันหนึ่งที่เรียกว่าวัดซัมเปากงจำลองขึ้นมาครับก็คืออยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับอยู่แถวๆถนนอิสรภาพครับใกล้ๆกรมอู่ทหารเรือนะครับซึ่งก็จะเรียกว่าจำลององค์พระประธานซัมเปากงก็คือองค์หลวงพ่อโตเนี่ยเหมือนกับที่วัดพนัญเชิงที่จังหวัดอยุธยาเลยครับเพราะนั้นใครที่อยู่กรุงเทพก็สามารถมากราบมาไหว้ได้นะครับที่วัดกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับวัดนี้นะครับกว่าจะสร้างมาได้เนี่ยใช้มหาเศรษฐีในยุคนั้นนะครับในการก่อสร้างร่วมกับกษัตริย์รัชกาลที่สามนั่นเองนะครับในการสร้างวัดนี้ขึ้นมาซึ่งสามารถที่จะไปกราบไปไหว้ได้แล้วก็เสี่ยงเซียมซีได้อีกเช่นกันนะครับและถ้าเกิดว่าใครนะครับได้รู้จักกับวัดซัมปะกงที่วัดกัลยาณมิตรแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเดินเลียบคลองแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีศาลเจ้าเก่าๆอันนึงนะครับอันนั้นก็เรียกว่าเสี่ยงเซียมซีได้สุดยอดครับก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับจะอยู่ที่ศาลเจ้าเกียงอันเก่งนะครับขอแนะนำเลยครับใครที่นับถือบูชานะครับพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับสามารถเข้าไปนะครับไปสักการะแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีได้เช่นกันครับมีความแม่นยำระดับเทพอีกด้วยเช่นกันนะครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ